สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 29 เมษายน คุณได้ 3 คทา เขาได้ 2 คทาแต่ขึ้นมากลับหัวนะคะ ดูเหมือนมีอะไรที่ไม่ค่อยจะลงตัว ไม่ค่อยจะชัดเจน แล้วต้องอาศัยการรอคอยนะ รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือว่ารอการตัดสินใจอะไรแบบนี้นะ ตัวคุณอะยังรออยู่ยังให้โอกาสอยู่นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าคนรักคนนี้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไพ่สองคทากลับหัวเมย์มองว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่ต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้มันมีความชัดเจน หรืออาจจะต้องแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน แต่ตอนนี้ยังหาวิธีการไม่ได้ ดังนั้นคุณก็เลยต้องรอเขานะไพ่ขึ้นมาชัดนะคะ ช่วงนี้ separation ขึ้นมาแปลว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือบางคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าห่างเหินกันในทางอารมณ์นะคะ อยู่ใครอยู่มันอยู่คนละมุมแบบนี้ เนื่องจากไอ้ปัญหาตรงนี้แหละนะที่ทำให้ห่างเหินกัน มีไพ่ที่ดีนะคะ ขึ้นมาก็คือ within the next few months ในระยะเวลา 1 เดือนถึง 3 เดือนนี้แหละนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น มันไม่ได้นานจนเกินไป ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะค่อยๆแก้ไขตรงนั้นไปได้นะคะ